สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมรายการ OPZ TV นะครับ อยู่กับเกม Minecraft เอาชีวิตรอดในตำนาน
โอเคแล้วก็อยู่กับ PN
PN หัวเน่า Channel
ไม่ใช่ ขออนุญาตออกเพลง
เดี๋ยวกูโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
มันเบามันเบา
ทำไมมัน ตอนนี้เรามาเล่นในโหมดเอาชีวิตรอดเดิมมีคนมาขอให้เล่น Survivor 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 ผมนี่
ตัดเลย
จัดผมบอกว่าผมจะไม่เล่น Minecraft แล้วบอกว่า Survivor เกิดมึงไม่ Survivor กูจะไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe โอ้ย โอเค
สองนานจ้ะ
กูเล่น Survivor ก็ได้ตามใจมึงเสิร์ช ปวด
โตมอโต
มึงจะเอาแบบนั้นใช่ไหมโอเคจับเลยผมจัดเต็มเลย ก็
แล้วมึงตัดไม้อย่างน่ะ
ตัดแล้วเนี่ย
ตัดไปกี่ต้น
โอ้หลายต้นเลย
เหรอ
ไปขุดหินแป๊บหนึ่ง
นี่ ให้น้องๆเขาทายว่านี่เพลงอะไร
ใช่น้องท้ายๆนี่คือเพลงอะไร
แล้วก็ให้มาตอบในคอมเมนต์นะจุ๊บ
และให้ไปตอบจากคำเนมด้วยไอ้นี่คือเพลงอะไรไอ้เหี้ย PAKC เปิดอยู่
อุ้ยได้แอปเปิล
แล้วไง
ไม่ทันยัง คือว่าคือไหนคือว่าคือไหน เพลงแรกเลยให้ทายตรงเพลงนี้ก่อนว่าเพลงอะไร
วันนี้ผมจะบอกข่าวดีข่าวร้ายวันนี้ผมจะบอกข่าวดีที่บ้านเราครับเน็ตไม่มีครับ
สองนาจากนะ
อยากรู้ว่าเพลงมาจากไหนเพลงเป็นเพลงออฟไลน์ครับโหลดมาเป็น
ไม่เพื่อนไม่ได้เพื่อนไปโหลดในฟรีเพลงนั่นแหละ
มันโหลดฟรีครับเพลงอ่ะ
อุ้ย pumpkin pumpkin
อะไรพับกิน อะไรพับกิน
pumpkin
อยากรู้ว่าทำไมผมต้องเอา M มาผมจะไม่ใช้ M ครับแต่ผมจะเอาแค่ M ปรับเวลาปรับฝนแต่ผม ไม่จะผม
อ๋อเพราะว่าเราจะให้
จะไม่ปรับเวลาผมจะไม่ปรับ
พี่โม่
มืดฮะ
เพื่อนว่าเพื่อนปรับเพื่อนอยากให้ปรับฟ้าผ่าจะได้ไอ้นั่นจะได้ออกมานะคอกระดูก
ฟ้าผ่าผมจะไม่ปรับเวลาแต่ผมจะปรับไอ้นี่ฝนตกกับฟ้าผ่า
เรามีของกินอีกหนึ่งอย่างแล้วครับ
ผมจะปรับแค่ฝนตกแต่ผมจะไม่เสกของออกมา
หม้อซองนาน
100% ไม่เสกของออกมา เหรอ
หมอซองนานจากหน้าตา
โย่ แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ยปัง
โอเคตอนนี้ต่อไปเดี๋ยวฟังเพลงนี้ก่อน โอเค ตอนนี้ตัวกัน โอเคเพลง เอาเพลง
กี่โมงนี่เนี่ยโอ้เที่ยง แล้วเฮียนั้นไปไหนวะ
ก้าวสู่ความฝันไปด้วยกันนะเธอ Smiling together
พ่อปามึงอยู่ไหนอะ
พี่พวกฝากมาขุดหินมาขุดฐานให้หน่อยดิให้พวกหิวคนสุดๆเลย
แล้วมึงอยู่ไหน
กำลังค่ะไอ้เหี้ยไม่ได้เงินเนื้ออีก
ไอ้เฮียมอ๋อข้าเฮียมอยู่ ถ้าบางข้าเฮียมอยู่
จะไปไม่ได้
อ๋อเจอแล้ว
รอยร่วงหล่นแต่ไม่อาจรู้ว่าเร็วแค่ไหน ชีวิตของคนเช่นไรก็อยากให้เราได้ค้นหามัน ลองมองสิหาความสัมพันธ์ที่มีรอบางเหลือเกินดูสิหากเราไม่สนใจใคร หากเธอเลิกแม้ว่ายังไม่เข้าใจงั้นลองอยากจะสนใจสิ่งที่นั่นไม่ว่าใครเพื่อนว่าเพื่อนกระโดดตายก่อนไหมมันจะได้ของเพื่อนจะได้เนื้อเต็มฉลาด
อะไรเนื้อเต็ม ไม่เอาอย่าฆ่าตัวตายไม่ดี
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้โอ้ยได้แอปเปิลละ
มึงก็ลองกินดิ ย้ายถิ่นกันย้ายที่กันที่นี่ดุมไปหาที่ดินกัน อย่างแรกไปหาถ้ำก่อน
ช่วยไม่ได้เอาไป
นะเราไปหาถ้ำกันข้างบนมีถ่านอยู่ไปเอาถ่านไหม พ่อปามีอาหารอีกไหม
ไม่มีครับ
เหลือแค่4 หลอดแล้วปาเหลือกี่หลอด
ดู ไม่
ป้าปา
กินแอปเปิลไป2 ลูก
ป้าปามีกี่หลอดอะ
1 2 3 4 5เหลือมี6 หลอดอะ ถ้ามันไม่แต่ทำกินเนี่ยต้องขุดทางก่อนดิ
ปีนไม่ได้
ฆ่าตัวตายดิ
แล้วมึงจะตีกูให้กูหล่นลงมา ไม่ฆ่าตัวตาย
ไม่แล้วมันจะได้เลือดเต็มก่อนไง
เอาอะ
เพื่อนก็มีพัมกินอยู่เนี่ย
ทำกิน
We'll be together
อย่าตะโกนได้ไหม
อยู่ใครอยู่ข้างๆเธอ เนี่ยเหลือหลอดเดียวอ่ะ
ฮะ อะไรหรอเดียว
ไม่ใช่หลอดเดียวไม่ใช่เหลือ
มึงมีเลือด13นะ มึงมีเลือด13นะ
ห้าหลอดอ่ะ
ก็15หลอดก็คือ13หลอดหนึ่ง มี2เลือด
เพื่อนจะทำเป็นเมล็ดพัมกินแบบหนึ่ง
หอมเร็ว
โอเคทำแล้วเรามีเมล็ดพัมกินนะครับ
เอาปัง
หิว
กูจะไปหาเนื้อแดก
ว่าขอเข้าไปก่อนแป๊บ
อย่าบอกเลยอย่าฆ่า เฮ้ยเจอแกะ กูไปแดกแล้วอย่าฆ่าจนตายไม่ดีต่อสุข
ไม่ค่ะ มีของกินนะ เหลือ3หลอดแล้วครับ
ก็นั่นแหละเอาชีวิตรอดอย่าฆ่าตัวตาย
ไม่ใช่
hardcore
อะไร
พี่เลือก hardcore
เหรอในไมครับใน
ก็นั่นแหละ hard แปลว่ายาก พี่จะเล่น hardcore พี่จะเล่น
ถ้าเพื่อนตายก่อนน่ะ
ก็นั่นแหละเอาเนื้อไปไหม
เหลือ3หลอดเลยไอ้เหลือ2 หลอด
ให้กูเผาเนื้อไหม
ตายก่อนเพื่อนฆ่าแกะก่อน
เดี๋ยวกูเผาเนื้อให้
มีเนื้อแกะ
ก็นั่นแหละกินได้เนื้อแกะ
โอ้ยหิวข้าวหิวข้าวหิวข้าว
เอาไปเนื้อแกะเอาไปเลยไม่ใช่เนื้อวัว อ่ะ กินดิ
โอ้ โอ้ยโล่งใจ
ดูด้านหลังก่อนเผื่อมีอาเบะมา
พี่หมออยู่เท่าไหร่อะ เท่าไหร่
5 หลอดครึ่ง ขอเนื้อแกะ เผาอีกอันหนึ่ง โอเค เอาเนื้อขอพี่ขอเนื้อหมูนะ
มืดมืด เอาของความ คุณมีเนื้ออีกไหมอ่ะ
มันมีเนื้อเดียว
You and I love you tonight
มึงไม่มีเนื้อแล้วเหรอ
ไม่มี เดี๋ยว
เอาไปเอาเนื้อไปก่อน
ขอบตุย
ขอบตุยอะไรเฮ้ยซอมบี้กูเห็นโอ้มืดโคตรเลย ที่ปรับแสงสว่าง
ทำให้แล้ว
ครึ่งหนึ่งพอแล้วมั้งปังไม่ต้องเต็มมากครึ่งหนึ่งโอเคได้แล้วอันนี้ค่อยโล่งใจหน่อย เอาปังย้ายที่กันไม่เจอแกะ
คุณ
ย้าย
ขอเทียบปรับหน่อยได้ไหมนี่ปรับเป็นอะไรเช้าเหรอ
ไม่ จะมืดพี่จะไม่ปรับเวลา
เอาเหรอ
เฮ้ยเจอแกะ
เอาดูนะ
พี่เจอแกะในอีกเดียวเดียวไปเผาแป๊บหนึ่ง
คุณทำไมไม่ไก่อีกอันนึงอ่ะเอาแต่ว่าบางเผาแล้วพี่หมอเอาไหม
ไม่เอากูมีอันหนึ่ง
โอ้ชิบหายเลย พี่โมมีเตียงกี่อันนะ
ฮะ เตียงกูไม่แค่
คุณแกหนึ่งอันใช่ไหมเอาไปก่อนนะ
สองอัน
เอาพี่โมไปอันพี่โมทำเตียงหนึ่งอันแล้วปังออกจากเกมแล้วพี่โมก็นอนให้บางเช้าแล้วบางก็เข้ามาตอนเช้า โอเคไหม งั้นกูออกนะ เพราะพี่โมนอน
อะไรนะ
ให้พี่โมทำเตียงแล้วก็วางตรงนี้แล้วบางจะไปออกข้างบางจะออกจากเซิร์ฟแล้วพี่โมก็นอนพอมันเช้ามันก็เข้ามาเซิร์ฟมันก็จะเป็นเช้าไง
ไม่เอา
อ้าวมันไม่มีเตียงอ่ะ
save เลยอะปัง เออ จะออกทำไมอะ
พี่โมนอนก่อน
ไม่เอาไม่ต้องเช้ากูจะไม่เร่งเวลา save
ก็มันก็ไม่ได้เรื่องเลย
มึงก็ปรับแสงดิ
แสงตูมีอยู่แค่นี้
โอ้จำใจมึง
โอเค
เร็วเร็ว
อ่ะคุณก็นอนไป บอกเช้าบอกแล้วด้วย
มันไม่ขึ้นนะ มันไม่ขึ้นเช้า เดี๋ยวผมขอตัดแป๊บหนึ่งครับตอนนี้ตัดมาที่เหมืองกัน มึงไปเปิดเพลงฟอร์ซัมบิงให้กูมีอารมณ์อีกนะ
เบดาฮา เบดาฮา
อีกทางนึงมีอะไรมั่งวะไปดูดิกูว่าเป็นเหมืองนั้น
ไม่ใช่เหมืองแล้วค่ะ
นี่ไงเอาทางลัด ทำไมต้องเป็นทางลัด
เอาพี่โมเก็บไฟ
<coughs> ไม่เก็บไฟแม่งอะ
พี่โมเปิดไฟเพื่อเก็บจะเก็บไฟคุณพี่โมไปด้วย
ตีตีตีเอซี
กูก็
บอกว่าคงใหญ่กว่านี้ สงสัยเป็นแค่ทำโง่ๆ ทางลัด แกะแกะ
ไฟไปด้วย
แกะ
เอาไฟไปด้วยเสียดายพี่โม่เอาแกะให้เรามันจะได้สร้างนั้น
แกะ
เพราะว่ามีคนแก่อยู่สองอันแล้ว
แกะ แกะ แกะ
เดี๋ยวบ้างค่ะ
กูไม่ได้เป็นคนออก มีแกะแล้ว แกะน่ารัก
พี่โม่ให้ไปไหม
ไม่ หรือได้
อี
อีเหี้ย เอาไป แกะในตำนาน แอะ คุณเอง
พูดทำไม
เอาอะไร
นั่นน่ะเรียกคุณน่ะ
เตียงคืออะไร
ของเพื่อนอยู่ไหนอ่ะ
อะไร
พี่เปา
อะไร creeper ไหน creeper โอเค กูยอมแพ้ ขอกินอาหารก่อน อันนี้คลิปเฮ้ย อะไร
ไอ้นี่ครับเราครับแบบ
เอาคุณมีสองอันนะ เอาไป ของมึงเอาไปอันนึง
นี่ของกู เอาพี่โมบอกไว้ที่พี่โมแล้วกันข้างใน
เอาไป มีเอ้าป่ามีอีกเมืองนึงอะ เนี่ย ไม่ใช่กูไปแล้วเป็นโอเคนี่หรือเปล่า โอเคเป็นเหมืองเดิมเป็นทางไปเหมืองเดิม ตัดไปเหมือง
ไปละ
ถ้าเกิดสมมติถ้าเกิดผมตาย ผมถ้าเกิดให้ผู้เป็นตุ๊ดครับ
พูดเป็นตุ๊ด
มันก็เป็นคนไทยบินได้ดิ
เออใช่ เนื้อวัว วัว
บางดูพี่ดิเผื่อ creeper มาดูหลังพี่อ่ะมันอยู่ด้านหลังพี่อ่ะ
พี่โมมาขอเป็นคนไทยได้ไหม
เอาบางอย่าบิน
จะไปบินดู
เอาบาง แล้วก็ไป
ตายเลย เอาของไปหาดีจุง
เกิดไหมเกิดที่เดิมที่กูตาย กูอันนี้กูตั้งใจเหมือนกัน มึงไม่เชื่อดิมึงดูใน YouTube กูตั้งใจเสกออกมา
เพื่อนรู้แล้วเพื่อนเมื่อกี้ว่าเห็นนะ ก็อยู่ๆมันก็โผล่มาเลย
ของหายไหม
เพราะมันใช้ MCE
แล้วเกาะหายไหม
ก็
ไม่เป็นไร เอาเกาะกูไหมกูไม่อยากใส่เกาะอะ
กูขอกอโซ่
ให้กูใส่แต่รองเท้าโอเคกูไม่ใส่เกาะทั้งเกาะเลยด้วยกันไอ้เหี้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่ เอาขอกอโซ่
ไม่มีเอาเกาะ
มี
อีกอันอันไหนอะกูมีแค่หมวกอันเดียวสุดท้าย
เออหมวกมาไง นอนกัน
นอนทำไมอะไม่มี
จะตายเป็นตุ๊ดนะคะ ตายเป็นตุ๊ดนะ อีดาว อีดาว ตะกอง
ต่อทอง
โอ้ยมันโยน ไปกันเถอะ อยากเป็นคนไทยบินได้จังอ๋อเพราะเวลาเป็นคนไทยบินได้ก็ได้ ให้กระโดดบนต้นไม้เลย เรียบร้อยไปกระโดดบนต้นไม้
ถ้ามึงไม่ใส่เกาะอะ
กระตุก
มันก็ขักขุกเอาเจอถ้ำเฉย
เอานี่แหละ
ถ้ำเล็กมาก
อ่ะ
<laughs> ดูดีลงไปข้างในแล้วก็ไปดูตรงนั้น
โอ้ ทาน เสียดาย
แต่กูว่าสิ่งที่สำคัญกว่าถ่านแต่กูว่าสิ่งที่สำคัญกว่าถ่านอะ
ชีวิต
ชีวิตมากกว่า
ถ้าแท้ถ้า
ถ้าเกิดเมื่อเกิดมึงตายมึงเป็นอะไรอะ มึงต้องเป็นทอม
ตัวเบเบ้ นี่ขนาดยังไม่ได้ตายนะเนี่ย มาดู
ป่ามันมืด ป่ามืด
กี่โมงอยากเป๊ะ
มันมืดจริงเออ
ต่อไปก็ได้เข้า ที่ตัวเบเบ้อากิกันนะ
เอากูมันตั้งใจตี ถ้าเกิดพี่ข้ามมาปางตายมาปางต้องเป็นอันนั้นนะ
ไม่เพราะพี่โมค่ะ
ไม่เอา ไม่เอาดีกว่า ไอ้เกิดไอ้ทำนี่ก็เหมือนเดิม
มันไม่ได้ทำไอ้แก
กิจการเฮ้ยไปหา
วัวพี่โมสองตัวเลย
ไม่เอาวัว
เอาหนังไม่ใช่เหรอ
กูจะเอาหนังไหมกูหนังหน่อย
ข้าวเอง
ไม่รู้
ตัวอีกตัวหนึ่ง
ตัดไป ไม่เอาอ่ะ
เอา
อิซุรุเป็นผู้อิซุรุคามุระเป็นชื่อต่อ เป็นชื่อของผู้ อยู่ในเรือเป็นผู้ก่อตั้งใน
ไอ้ดันกรปะ
ก่อตั้งโรงเรียนฮิโบกามิเนะ
มาฟังไม่ได้อ่าน มาฟังว่าฟังอ่านมาฟังไม่ได้อ่านเป็นดันกรปะนะ มาฟังอ่านเป็นดันกรปะ
อิซุรุ แต่อิซุ รุตัวจริงชื่อว่าเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนแต่อิซุรุอีกมีคนใช้ชื่ออิซุรุสองคน
ในเรื่องดันกรปะบางอ่านเป็นดันกรรอนปะ
ก็ตามใจมึงเถอะมึงจะตั้งยังไงก็ได้
เพราะมันเขียนให้ DAN เป็นดัน GON เป็นกร
นะกูข
RON เป็นรอน
อจบคลิปตรงนี้ไหม
PA เป็นปะ บ๊ายบายหรือเปล่า
แป๊บนึงมาหันหน้ากัน
เฮ้ยเซลฟี่เซลฟี่
เร็ว
แป๊บนึง เอาใจนี่ เอาเฮีย ไหนวะ ไอ้เฮียทำไมกระตุกอะตกชิบหาย
เฟรม
ไม่ดี
เร็วดิ
โอเค
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืม กด subscribe ด้วยนะครับและกดแชร์กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย
เพื่อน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 เอานี้ออกเลย ดู
บาย